ฉันจะฆ่าแก เทมิง ฉันจะฆ่าแก จะแก้แค้นงั้นเหรอ คิดจะละเมิดกฎหรือไงเจ้าหนู
มันก็แค่การพูดของเด็กๆเท่านั้น อย่าใส่ใจเลย เราจะปล่อยเจ้าเด็กนี่ไว้ไม่ได้ อนาคตของมันจะต้องกลายเป็นศัตรูของตระกูลเราแน่ๆ
ที่แกพูดมามันก็จริง แต่นั่นคือในกรณีที่แกรอดชีวิตกลับออกไปได้แล้วนะ พูดอย่างกับว่าแกจะกล้าฆ่าฉัน งั้นก็ลองดูสิ ตระกูลของแกจะได้หายไปจากโลกใบนี้เลย และถ้าแกไม่ฆ่าฉันสักวันฉันก็จะเป็นฝ่ายที่จะกลับมาฆ่าแกเอง เมื่อ10 ปีก่อนที่พ่อของแกยังคงมีชีวิตอยู่ แกเป็นลูกคนเดียวที่จะต้องได้สืบทอดตระกูล เพราะงั้นแกก็ต้องรู้ความลับของตระกูลแกเองเหมือนกัน เรื่องที่ทักษะไท่หยุน จริงๆแล้วคนที่มีส่วนช่วยเหลือไม่ใช่มันทำร้ายร่างกายของผู้ใช้ ไม่ใช่บรรพบุรุษของตระกูลแก แต่ว่าเป็นพวกเอเลี่ยน ฉันไม่รู้ว่าแกพูดถึงเรื่องอะไร การที่ตระกูลมู่หลงจะแข็งแกร่งเติบโตมาได้รวดเร็วขนาดนี้ ภายในระยะเวลาสั้นๆ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เมื่อเราประติดประต่อเรื่องราวดีๆแล้วก็บรรพบุรุษของตระกูลฟางนั้นฉลาดมากๆ เขาได้คิดค้นเอาความรู้ต่างๆเพื่อพัฒนากองกำลังของประเทศ และคนของตระกูลมู่หลงนี่แหละ ที่เป็นคนทรยศโลกและนำข่าวไปขายให้กับพวกเอเลี่ยนก่อนที่จะมีการตกลงกัน ที่แกได้ยินมามันก็แค่ข่าวลือของพวกคนอื่นๆ ที่มันต้องการที่จะทำลายชื่อเสียงของตระกูลฉัน ถ้านายบอกฉันว่านายรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ฉันจะยอมปล่อยนายไป ไม่ตามรังควานนายอีกเลย
ข่าว เรื่องราวมันคืออะไรกัน ทำไมเขาถึงได้ดูกระวนกระวายขนาดนั้น
ว่ายังไง ทีนี้แกกลัวตายขึ้นมาบ้างแล้วหรือยัง เทมิง อย่าทำอะไรบ้าๆนะ ทังมิง ถ้าแกกล้าแล้วก็วันนี้แกได้ตายแน่ๆ ถ้าแกฆ่าฉันยังไงตระกูลของฉันก็ไม่ปล่อยแกไว้แน่ๆ แกคิดดีๆนะ แต่ถ้าฉันไม่ฆ่าแกยังไงคนนิสัยอย่างแกก็ต้องมาแว้งกัดฉันอยู่ดี เพราะงั้นก็ลาจากแล้วนะ ไม่นะ ทังมิง ไม่
ทังมิง เจ้าหนู
อาก
ทังมิง ไอ้สารเลว นี่แกกล้าเข้ามาหยุดฉันงั้นเหรอ
จะอยู่หรือตายล้วนเป็นชะตากรรม ก็แกไม่ใช่เหรอวะที่เป็นคนพูดมันออกมา หลานของแกแพ้แล้วก็ต้องตาย แต่แกต้องการที่จะละเมิดกฎฆ่าผู้เข้าแข่งขันงั้นเหรอ ถ้าแกละเมิดกฎแบบนี้แกก็เตรียมตัวมีปัญหากับทางสมาคมได้เลย
วันไหนที่แกไม่มีคนคอยคุ้มกะลาหัวล่ะก็ ระวังชีวิตของตัวเองไว้ให้ดีๆก็แล้วกัน ตังหมิง น่ากลัว
ไม่ต้องเตือนฉันขนาดนั้นหรอก อีกไม่นานหรอกเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด ที่ตระกูลของพวกแกไม่อาจจะเอื้อมถึงฉัน ตอนนี้เลี่ยงปัญหาไปก่อนดีกว่า ขืนไม่ยอมหยุดละก็ทั้งตระกูลหวังและตระกูลฟางจะเข้ามามีปัญหาด้วย ฉันจะคอยดูว่าเย่ว์ซานมันจะคอยคุ้มกะลาหัวแกได้นานขนาดไหน พูดหมาๆแบบนี้มาซัดกับฉันเลยดีไหม
แกตามปกป้องเจ้าเด็กนั่นไม่ได้ตลอดเวลาหรอก เย่ว์ซาน
ช่วงนี้ก็อยู่ภายในมหาลัยนี้ไปก่อนก็แล้วกัน อย่าออกไปไหนข้างนอกคนเดียวก็พอ ทั้งหมดนี้มันเริ่มจากฉันเอง ขอโทษนะ ตอนนี้ตระกูลมู่หลงเสียทายาทไป คงระส่ำไม่น้อยเลยทีเดียว ช่วงนี้ทางนั้นเองคงยังไม่เคลื่อนไหวง่ายๆหรอก พี่หมิงไม่ต้องกลัวไป ปู่ของหนูอยู่ระดับแปด หนูจะไม่ให้เจ้าพวกนั้นมาทำอันตรายพี่ได้แน่
นายนี่มันสุดยอดจริงๆ มีแฟนตั้งสองคนแบบนี้ แถมยังคอยช่วยเหลืออีก